ค่ะ大家好我叫ตุ๊กตานะคะ right now I ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
อยู่ที่จังหวัดลพบุรีชายแดนต่อกับ
ระหว่างสระบุรีลพบุรี
สระบุรี กับลพบุรีค่ะใช่
แต่อยู่ฝั่งสระบุรี
เป็นแต่ว่านี้อยู่ฝั่งสระบุรีนะคะแล้วบอกเลยว่าเขื่อนนั้นสวยมากๆช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนบอกเลยว่า น้ำขึ้นแล้วก็สวยแล้วเต็งก็เป็นมาครั้งแรกในตอนนั่งรถมาก็คือหลับนะคะทุกคนหลับมากๆหลับตาเลย หลับจริงๆนะคะ
เปลี่ยนแฟชั่นกัน
แฟชั่นสวยมากชอบกระโปรงกระเป๋าสุดๆเลยแต่แพงแต่มันดีค่ะเดี๋ยวตอนนี้จะไปหาเข้าห้องน้ำก่อนนะคะทุกคนแล้วก็จะไปดูตรงแถวนู้นนะคะโอ้แดดร้อนมากเดี๋ยวจะไปหาดู แม่น้ำว่าเป็นคลื่นยังไงซึ่งเต็งได้เข้าไปเช็คดูในอินเทอร์เน็ตแล้วไปที่เรียบร้อยนะคะก็ พบว่า เป็นคลื่นที่ใหญ่นะคะเป็นแบบคลื่นที่แบบว่าชายแดนต่อกับลพบุรีแล้วก็สระบุรีแต่ว่ามันอยู่ออกโซนทางสระบุรีมากกว่านะคะทุกคน แต่อากาศร้อนนะคะแต่ว่าผู้คนก็เยอะอยู่นะคะเดี๋ยว แวะเข้าห้องน้ำก่อนนะคะทุกคน ใส่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เข้าห้องน้ำค่ะ
มูเมนต์ฝั่งนี้
เหรอ
น้ำจะมาจาก
มาเป็นครอบครัวแล้วก็แบบมากินข้าวปิกนิกอะไรกัน ใช่ไหม อืม น้ำมันขึ้น น้ำมันมีน้ำไหม ดอกจำปาสวยมาก ดอกจำปา แล้วก็ขายกระเป๋าเนาะพี่คิมเห็นปะ นู่นเขาขายกระเป๋า สวยฮะ
ไปดูไหม
เออเดี๋ยวตอนกลับก็เข้าไปดูก็ได้ โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่เขื่อนป่าสัก
เขื่อน
เขื่อนป่าสักเขื่อนป่าสักเขื่อน
อ่านหนังสือไทยเพื่อนไม่ได้เจ้า
มันจะออกลาวหลายกว่า
เอาภาษาไทยมาเลยเรียนปาสัก
กดถ่ายรูปไปได้ป่ะค่ะกดตรงขาวๆเนี่ยค่ะเดี๋ยวหนูไปยืนไอ้คิมยืนคนละ
อ่ะ
ไม่เอาไม่ถ่ายโอเคถ่ายหนูก็ได้กดเลยค่ะ
Action หนึ่ง
โอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะ ไป เขื่อนเขื่อนเขื่อน หนูว่าออกเสียงเป็นทางลาวตลอดเลย
อ๋อฝั่งนู้นเป็นต้นมะพร้าว
เฮ้ย
ฝั่งนู้นน่าจะร่ม น่าจะไม่ร้อน
ไหนฝั่งโน้นอ๋ออ๋อใช่
มีศาลา ตรงนี้มันหน้าเขื่อนแน่นี่
อืม
นี่เขาจะปล่อยไปนู่นไปอยุธยา
อ๋ออันนี้แม่น้ำนี้คือต่อกับ
เขื่อนป่าสัก
อยุธยาเหรอคะ
มันเป็นเขื่อน
ส่งต่อส่งเขื่อนนู่น
ส่งต่อไปทางอยุธยา
แล้วอยุธยาส่งเข้า
อืม
พัทยาไอสู่เจ้าพระยา
อ๋อตรงนั้นเป็นสะพาน ตรงที่ข้ามเขื่อนนะคะ นู่น ฝั่งนู้นค่ะแล้วก็มีรูปปั้นของ พญานาคอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะสีเขียวเป็นแม่น้ำที่ใหญ่คล้ายๆมองดูก็คล้ายๆแม่น้ำโขงแต่ว่ามองดูก็นั่นแหละมันคือ
ช่วงไหนที่เขา ไปดิให้อาหารปลาไป
เขื่อน นะให้อาหารปลาตรงไหนคะ
พูด
อ๋อแต่แดดร้อนมากๆเลย แล้วไอ้แดงๆนี่คืออะไร ไหนคะรถไฟ
คุณบอก
อูลืมมองเห็น ว้าว
หางคุณอยู่ไหนหางคุณอยู่นี่
เออ คือแบบโอ้โหหล่อเลยค่ะถ่ายรูปให้อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเลิศมากค่ะ เรียบร้อย
เต่าร้อยเดียวค่ะรุ่นนี้ร้อยเดียวค่ะ
100 100
มือสองนี่ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
ลองสะพายดูได้จ้ะมีซิปมีผ้าจับไหม
ดูดีหมาเห่าเนี่ย
นี่ไงค่ะร้อยเดียวเอง
จ้ะ
ก็ร้อยเดียวหมดเนี่ย
จริงเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ
ค่ะรุ่นนี้ก็ร้อยนะ
ร้อยหมดอย่างละร้อยหมด
โห
กันเองกลุ่มแม่บ้าน
อันนี้น่ารักจัง
อันนี้ดูดีดูดีหมาเห่า
อยากได้กระเป๋าเล็กๆสะพายข้างบ้างอะค่ะ
เนี่ยค่ะแบบนี้ก็ได้นะ
กระเป๋าสะพายข้างนี่ไง
ชอบไหม
ยังไงคะ
แบบนี้ก็ได้นะ 100ค่ะไม่ต้อง
เนี่ย
นี่ไง
ใช้ซื้อ
ขอดูข้างในนะ
ค่ะสวย
โอ้มีซิปให้ด้วย
ค่ะ
แต่เสียดายมันไม่มีซิปตรงนี้เนาะ
ไม่มีค่ะตรงนี้จะคล้องแค่ตรงนี้ก็ปุ่มอย่างนี้เลยค่ะ เอาไป180มันเหลือใบเดียวนี่ 100
ตัวนี้กับตัวนี้พี่คิดว่าอะไรสวยอันนี้ก็ไหม
นี่ก็ 100ค่ะนี่150
ดอกไม้ปะ
ต้นมะพร้าว
ไม่ดอกไม้แต่ว่ามันเป็นหนามมันก็เลยไม่เป็น เลือกได้เลยค่ะ แบบนี้ก็100ค่ะเนี่ย
แล้วอันนี้มันกันน้ำไหมคะ
มันเป็นกกค่ะมันตัวนี้เป็นกก
ไม่กันน้ำใช่ไหมคะ
อันนี้เท่าไหร่อะคะ 320จ้า
กกที่มันขึ้นข้าง ลำน้ำธารน้ำอ่ะ ขึ้น
อืม
เดี๋ยวใส่ให้ดูแป๊บนึง
ธรรมชาติอ่ะ ต้นกก ใช้ต้นผือ
เลือกเลยค่ะ
ต้นมันกลมๆเป็นวัตถุดิบ
ถ้าแบบนี้ก็แบบนี้นะเป็นกบค่ะ อันนี้เท่าไหร่
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
กระเป๋านี้เป็นกระเป๋างาน
หานั่นไงโยมเขาถักนั่นเห็นปะ
ค่ะ ถักเองใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไปต่อแล้วเขาบอก
ใช้มือในการ ถักเองเลยนะคะเนี่ย สวยมาก
แล้วหน้าไม้100เดียว
สวยน่ารักมากๆเลยนะคะเก๋ๆสวยไหมคะ
สวย
สวยเนาะซื้อไปฝากสาวสิคะ
กลุ่มแม่บ้านเลยจ้ะ
ไม่มีสาว
ไม่มีสาวโอ้ยนี่นะคะประกาศตามหาสาวให้กับคุณลุงควานนะคะ
อยากไปอยู่ประเทศลาว
โอ้ยพูดอย่างนี้สาวลาวต้องมีใจแล้วล่ะมั้ง ความคิดสร้างสรรค์ดีนะคะในการสร้างที่จะเอามาเป็นการตลาดในการค้าขายและเป็นงานฝีมือเป็นงานละเอียดที่แบบ
ใหญ่ไป
ทำด้วยตัวเราทำด้วยมือเราในการถักอะไรต่างๆทำเป็นกระเป๋าในการใช้สะพายของต่างๆก็เป็นอะไรที่ บอกเลยว่า ดีนะคะเพราะว่ามันตอบโจทย์ต่อกับนักท่องเที่ยวเวลาที่ได้มาเที่ยวได้มาเห็นแล้วก็แถมราคาไม่แพงราคาที่แบบ หนูเชื่อไหมว่าตอนที่มองมาไกลๆหนูคิดว่าประมาณราคาสัก300หรือไม่งั้นก็400แต่พอมาถามจริงๆราคาแค่หลักร้อยประมาณ100กว่าบาทไม่เกิน200เป็นอะไรที่แบบถูกมากๆและถ้าหากว่าใครที่มาก็ต้อง ควรมาซื้อนะคะจริงๆแต่หนูกระเป๋าเยอะอยู่แล้วกระเป๋าแบบจิ๊กๆจอกๆจะซื้อไปเที่ยวทะเลเหรอคะ
จะไปเที่ยวอีกวันไหน ไปใส่กับบิกินี่ เป็นหมกสวยเนาะ
ฮะ
เป็นหมกสวย
ไกด์ไกด์ค่ะ ไกด์
เอ้ยไกด์บอก ดูไม่ถูก
กระจกแบบทำไมกระจกดูสวยจัง
ปิ้งย่างทอด ไม้เสียบ 50 บาท
แสบตากันแดด
หรือว่าเรา เท่ากับงามอยู่ดีแต่สิวขึ้นตรงคาง ไม่รู้ว่าสิวขึ้นเนื่องจากว่าเป็นประจำเดือนหรือเปล่า ขนก็ขึ้นด้วย
มีว่าบ้านเจ้ามีบ่
แค่ว่า รถไฟ ที่เขาใช้นั่นอยู่ตรงไหน เดี๋ยวว่านะทางจอดรถที่ระหว่าง
ตรงไหน นั่งรถไฟรถลาก ตรงไหนเลือดลาก
เขาว่าอยู่เนินเนี่ย
อ๋ออันนี้เวลาไปเที่ยวที่หลวงพระบางหรือบางเวียงทุกคนสิ่งที่คนจะเจอก็จะเป็นชุดที่ใส่ประมาณนี้นะคะ ก็ร้านขายเสื้อผ้า ชิวๆนะคะ
อะไรกี่บาท
ไอติมมะพร้าวเหรอ
40 3 อัน 100
บ่ได้ น้ำพริกกากหมูชิมได้เด้อจ้า
มะละกอ
อ้าว3อัน 100
ขอบคุณค่ะ
กินไปกินกะทิไหม บอกว่าปลาอะไรกิน
อ่ะให้น้องก่อนนี่ค่ะ ร้อนนี้กอดไทย หนาวไหมมากอดกัน
ร้อนนี่ไงกระโดดน้ำไงร้อน
ไม่ต่อมุกเลยเหรอ
ร้อนก็กระโดดน้ำตายหาไปเลย
โอ้ว่ายน้ำเป็นไม่ตายหรอก
อันนี้ใส่วุ้นมะพร้าว
ขอที่ได้ใส่ ไม่ได้
เอาไปจะไปหรือเปล่าจะ
ไปค่ะ
รอไอติมอยู่ค่ะ
กรุณารอสักครู่ค่ะ นี่คือไอติมที่ได้มานะคะในราคา30 บาท
เอาลุงชวนไปไหน
ตาแซ่บแฮง เป็นไอติมมะพร้าว อากาศร้อนๆต้องกินไอติม ผู้สาวกับงามงามเลย
แพรวาก็หายด้วย
แพรนี่ไง
เฮ้ยถ่ายรูปดิไหนแพรวา
ไอ้นู่นไง
ไหน
นู่นเดินไปหาลุง นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเต่งจะมานั่ง
จุดขายตั๋ว
จุดขายตั๋ว
เหมาเลยไป
โอ้ใช้คำว่าเหมาเลย นี่ สวัสดี เขื่อนป่าสัก
มีคนร่วมแล้วสองคนเลยใจใช่ไหมอ่ะ
ชลสิทธิ์ นี่ไงเรานั่งข้างหลังไหม เรานั่งตรงไหน
ขายตั๋ว
นั่งตรงนี้
10 คนเหรอ เหมาเลย โอเค ไป
อึ๊บ
จะมานั่งถ่ายบนเจ้ากรุงเทพ
เออเนาะ